เรื่องย่อ แก่นแก้ว EP สิบสอง ในขณะที่ชาวบ้านกำลังสนุกกับงานประจำปีของหมู่บ้าน ศรัณกับวินิจ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ปะทะกับแก๊งลักลอบค้ายาอย่างดุเดือด แต่สุดท้ายศรัณกับวินิจก็ปลอดภัยและได้เบาะแสสำคัญเพื่อตามสืบหาคนร้ายต่อไปได้ ฟากลูกแก้วก็โดนแม่และยายบังคับให้เข้าประกวดนางงามประจำปีบ้านทุ่งช้างสาร เช่นเดียวกับแนตตี้ก็เป็นตัวแทนของโรงงานเข้าประกวดแข่งขันด้วย ทั้งคู่ต่างโชว์ความสามารถพิเศษ รวมไปถึงการตอบคำถามแข่งขันกันอย่างสูสี ซึ่งผลออกมาว่าใครชนะต้องไปติดตาม หลังจากลุ้นเชียร์เทพีทุ่งช้างสารกันเสร็จเรียบร้อย ผู้ใหญ่เยี่ยมก็ได้ให้สัญญาณหนุ่มๆ เริ่มรำวงคล้องพวงมาลัยให้สาวที่แอบชอบตามประเพณี งานนี้ทั้งศรัณ ซัน และธนู ต่างก็เตรียมมาลัยมาให้ลูกแก้วกันอย่างเต็มที่ แต่ใครจะได้คล้องมาลัยลูกแก้วต้องติดตามชมความสนุกในละครแก่นแก้วได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องสาม อย่าลืมกด สามสิบสาม
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน